ขอยกมือสิบนิ้วแตบใต้ไหวสา พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจารย์จู้ตนจู้องค์ด้วยความเคารพ <coughs> ขอความผาสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ปิกมาปากันแล้วรายการค่าวฮ่ำกำบะเก่าดำเนินรายการโดยเก๊าลานกำนันหลวงผ่านดังขึ้นสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศณศูนย์เผยแผ่ธรรมะข่วงวัฒนธรรมข้างหอคำพญามังราย ในการควบคุมอุปถัมภ์ดูแลโดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ รวมไปถึงท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุท้องถิ่นวิทยุชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านเชียงรายแม่ฮ่องสอน รวมไปถึงที่ติดตามรับฟังทาง เฟซบุ๊ก เพจค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวงและ YouTube เก๊าลานหนานหลวงทุกคนทุกท่าน วันนี้ปีกมาปะกันท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน ปีกมาปะกันเหมือนเช่นเคยวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลาตั้งแต่ทุ่มเกิงจนถึงสองทุ่มโดยประมาณ วันนี้ปีกมาปะกันกินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงกันกับอย่างหา เป็นจะได้พ่องอากาศฮ้อนก่อที่ไหนตั้งใดฝนตกพ่อง เพราะฉะนั้นอากาศฮ้อนค่อนข้างตีบางพ่องก็แพ้เหงื่อแพ้ไข้ตัวเก่า ก็ต้องดูแลตัวเก่าด้วยเนอะ อ่าเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน วันนี้เราได้มาปะกันกินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงแล้ว ฟังรายการค่าวฮ่ำกำบะเก่าเป็นกู้เป็นกิมกันไป รวมไปถึงท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน ที่ติดตามรับฟัง อ่าเราก็ มาอู้มาจากกันวันนี้ เราจะอู้กันเรื่องพระศาสนา พระศาสนาวันนี้ณสังคมปัจจุบัน ณสังคมปัจจุบันทุกวันนี้พระศาสนาของเรา ล้วน อ่าที่ว่า มีก๋านบ่อนทำลายอยู่หลายๆอย่าง เป็นต้นว่าก๋านบวช ก๋านปลอม อ่า เป็นตู้เจ้าปลอมพ่อง อ่า ที่เฮาฮู้เฮาหันข่าวกันถึงวัน อ่า ใส่ผ้าไปบิณฑบาตพ่องเนี่ย ตกบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ โอ้ ปรากฏว่า ปิกไป หลังรถเปลี่ยนผ้า ปิกบ้านต่อ บิณฑบาตเอาเข้าก็มาเอาเนี่ย เอากะสตางค์เนี่ยเปิ้นใส่เข้าฮื้อก็โคตร อาใส่สตางค์ฮื้อนี่ปอนยาวหน่อย การใส่เข้าฮื้อนี่อายุวันโนสุขังพลังไปบุละ การถ้าว่า ใส่สตางค์ฮื้อใบซาวใบลอยนี่โทยะถาวริวหาปุลาปาลิปุเลน <laughs> ให้มันมีแต่นะสังคมปัจจุบันบ้านเฮาถึงวันนี้เพราะฉะนั้น เฮาก็ต้องเป็นห่วงเป็นใยเป็นหูเป็นตาคือกันด้วยเน้อ มาฟังค่าวฮ่ำฉบับแรกวันนี้เรื่องพระศาสนา ขอขมาบรรดาพี่น้องที่ได้เกี่ยวข้องห้องศาสนา ขออย่าเป็นโทษโปรดได้เมตตาม่อนข้าจินดาขอเอ่ยขออ้าง เรื่องศาสนาพุทธาท่านสร้างเป็นมรรคาต่างมนุษย์ พระธรรมคำสอนบวรองค์พุทธบริสุทธิ์เพียบแก้วสามดวง เป็นวัจนะพระธรรมใหญ่หลวงมนุษย์ตังปวงนบสากราบไหว เป็นเนื้อนาบุญกำจูนโรคได้ยิ่งกว่าบุญใดปะปบ การปัจจุบันเข้าขั้นติดรบประสบเหตุข้อมัวดำ ดูเหมือนด่างพร้อยช้อยเสี่ยงหนานำหมู่มารยียำเหยียบย่ำแผ่กว้าง ฝากรอยมนทินราคินบิ่นบ้างฮื้อต้องเบาบางด่างพ้อย ขอโทษโจทย์ขานด้านละเล่าลานบ่อน้อยเสื่อมเสียต่ำต้อยสามาน อัตชีอาอาลัดชีพระกระทำก่อการเพศอนาจารหลายเยื่องหลายข้อ ราคะตัณหากามาแปดป้อวิบัติศีลนอตัวทิศ บอกเก่งกัวกรรมตัวตำสักนิดวิปริตได้มีมา วินัยนั้นเล่าบ่เข้าโสตาหัวนุนตำลาลาคะแปดเปื้อน พระเคลือบเรือบแฝงเหมือนแมงกาเกื้อนเหมือนอยู่บนเหือนย่ำยุดขี่บนหลังคาอาศัยเพียงชุดผ้าเหลืองผ่องแผ้วหมองมัวนับวันด่างพ้อยพลอยเห็นแก่ตัวสะสมพันพัวทรัพย์เหมือนเจ้าบ้าน พ่องก็กล้าขายยาเสพติดถูกต้านมอมเมาเยาวมานด่างพ้อย ทำลายศรัทธาประชาใหญ่น้อยอาจจะลดถอยอาจด้อยลงไป บอกกองว่าหันสังฆะพระเน้นเถนไถหลอกลวงเลี่ยไรปลอมใบแอบอ้าง เนี่ยถึงวันเนี่ยมันมีสปะเนี่ยนะผิดข้อกฎหมายขยายแพร่กว้างดื่มเหล้าเมาวางส่องซี่ เฮ้อเฮ้ยพ่องก็หิวโหยขโมยลักลี่เป็นโจรปล้นจี้มีมา ตัดเสียนรูปพระพุทธสัทธาขายเป็นราคาบ่สากราบไหว้ เนี่ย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 ลักพระไปขาย หายไปไกลใกล้เป็นโจราภัยยิ่งนักมิจฉาทิฏฐิควักจีจวนจัก ก้อยจักเหยียบย่ำทำลาย <coughs> บ่ใจว่าต่างชาติปาฮื้อชิบหายหากแต่คนในปาฮื้อต่ำต้อยก็ถูกเหมือนกันนะ พระพุทธศาสนา ทำมาเป่งป้อยพระสงฆ์ดีกอยบ่ละ พระสงฆ์ทรงศีลเปิ้นมีธรรมวินัยเพียบแก้วดวงงาม ก็เหลืออยู่น้อยสืบซ้อยติดตามวัดปฏิบัติงามสามดวงแก้วเจ้าฮือเหลือฮือประชาไวยสาก้มเก้า เป็นที่ปิงเป่าเคารพ หากแม่นว่าไผผู้ใดปะปบประสบเสกเสียนอันอัดอลัดชี ช่วยสะช่วยล้างช่วยสืบสร้างคัดสีหันสิ่งบดีช่วยจี้เกิดเกิ่ง ช่วยกันห่วงใยบ่ไหวเต้าเซิงเป็นนาบุญเปิงยิ่งล้ำเพียบไม้สลีหากมีไม้กำพร่ำจักอยู่ได้ยืนยาว หวังเป็นหาวสืบสาวส่องแจ้งโลกนี้ยังบ่แลงพระสงฆ์ดีเต้านี้เต้าอี้ก่อนแต่นายเฮย เนี่ยท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านเรื่องพระศาสนา เปลี่ยนไปสะปะอย่างเฮาหันข่าวตึงมือตึงวันลักตัดเสียนพระ ลักตัดพระลักพระเก่าไปขายพ่องเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิบ่ใช่ว่าต่างชาติจะปาฮื้อบ้านเฮาชิบหายนะ แต่ว่าคนในเฮาเนี่ยปาฮื้อมันต่ำต้อย พระพุทธศาสนาเฮาเนี่ยอยู่อย่างเก่าแต่ว่าคนในเฮาเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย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 การทำลายศรัทธาประชาใหญ่น้อยอาจจะลดถอยและก็ด้อยลงไป เพราะฉะนั้น วันเนี้ย ที่เฮาท่านทั้งหลายตนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตนดีตนงามก็มี แต่หมู่ที่ว่า ไปบิณฑบาตพ่อง ไอ้หยังพ่องอย่างที่เฮาอู้ไปแต่เกี้ย เออบิณฑบาตแล้วเปลี่ยนชุดปิกบ้านเนี่ยเนี่ยเฮอที่เปิ้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เสื่อม ถอย อ่าเป็นไอ้หยังที่ เปื้อเปื้อนไปด้วยกันเนี่ยหมด เนี่ยอันเนี้ยผู้คนก็เหมารวมหมดอ่ะ มันก็ว่าหันลงข่าวเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเด้อเหมารวมหมดเขาจังหมด เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่าต้องช่วยกัน ทำนุบำรุงช่วยกันรักษาช่วยกันเกิดช่วยกันเกื้องเพราะฉะนั้น เฮาเป็นอุบาสกอุบาสิกาต้องช่วยกันรักษาพระศาสนาเน้อ
หากสาวบ่มีเงินแต่ง คู่แข่งของพี่สิมีเหลือหลายจะทำชะไหนจะได้เจ้ากอดหมดหวังจะได้พลอดเจ้าเสียแล้วนอนนาง หากน้องแม่นบ่เหมือนไผ่ หากหลายบ่ได้มีจืดจางจะทำชะไหนจะได้แนบข้างคงหมดหนทางเพราะพี่บ่มีเงินเดือน สวยสวยคือกลิ่นแก้มสาวขาวขาวนั้นสิก็กลิ่นผิวนางใครมีเงินแสนก็ได้เป็นแฟนเคียงข้างแต่ว่าเรามันห่างไกลดังฟ้าและดิน หากสาวบ่มีเงินแต่ง คู่แข่งเขาจึงได้แย่งเอาไปกินเขานั่งรถเก๋งไอเรามันนุ่งกางเกงขาดควักทีละบาทสองบาทนั่งรถเมล์เดินดี หากน้องแม่นบ่เหมือนไผ่ หากหลายบ่ได้มีจืดจางจะทำชะไหนจะได้แนบข้างคงหมดหนทางเพราะพี่บ่มีเงินเดือน สุยสุยคือกลิ่นแก้มสาวขาวขาวสินั้นก็กลิ่นผิวนางใครมีเงินแสนก็ได้เป็นแฟนเคียงข้างแต่ว่าเรามันห่างไกลดังฟ้าและดิน หากสาวบ่มีเงินแต่ง คู่แข่งเขาจึงได้แย่งเอาไปกินเขานั่งรถเก๋งไอเรามันนุ่งกางเกงขาดควักทีละบาทสองบาทนั่งรถเมล์เดินดิน
จบไปท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน เนี่ยเอามาเป็นกำลังใจให้กันทุกผู้ทุกคน ก่อนหลับก่อนนอน เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนาจุได้ก็อาศัย พุทธบริษัททั้งสี่อุบาสกอุบาสิกา มีพระภิกษุสามเณร เพราะฉะนั้นจะต้องอยู่ได้ก็ต้องเปิ่งปะอาศัยกัน <coughs> พระศาสนานั้น ยังอยู่ มาจนถึงปัจจุบันได้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี เพราะฉะนั้น อย่างที่เฮาท่านทั้งหลายหันข่าวก็ดีได้ยินได้ฟังก็ดี เพราะฉะนั้นจะไปตีจะไปเหมารวมหมด <coughs> ทำให้ รูปองค์ที่เปิ้นตั้งใจเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้น พลอยที่จะมีกำลังใจ ในการเผยแผ่พระศาสนา หรือว่า เฮาก็ควรที่แยกแยะ ศาสนาก็คือศาสนา การความเสื่อมนั่นมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล มันเป็นปัจจตังเป็นวิญญูชนเป็น หาเรื่องของส่วนตัวของแต่ละคนไป เพราะนั่นหลายคนหลายท่าน โทรมาก็อู้จ๋าพ่อง ก็เป็นกำลังใจฮื้อ เพราะฉะนั้น เฮาก็อู้ว่าพระพุทธเจ้าว่า ทางสายกลางดีที่สุด บ่เข่งเกินไป บ่บ่บ่เข่งเกินไปบ่ย่อนเกินไป เอาพอดีพอดี เฮาท่านทั้งหลายทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันเอาคือปอเหมาะพอดี เฮาเข่งเกินไปขนาดถึงวันนี้วัดวาศาสนาพอจะมีตู้เจ้าอยู่ล่ะ แม้นแต่วัดตัวเก่าแท้ๆเนี่ย พระเณรลูกหลานบ้านตัวเก่ายังมีที่จะบวชอยู่ สังเกตถึงวันนี้พระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรที่อยู่วัดเขานะ บางพื้นที่บางวัดบางบ้านนี่มันใช่คนบ้านท่านนะ คนนอกพื้นที่หมดไปอยู่ เพราะนั้นเนี่ยมันเขียม มันเขียม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลรักษาดีๆ ทำนุบำรุงไอ้อย่างที่มันผิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็ที่มันมาเหลือบ่ากว่าแฮงก็ก้อยๆอู้กัน มันใจว่าเอากันจนเข่งติ้งติ้ง เพราะว่าพระศาสนาถึงวันนี้ก็ วัดวาศาสนาก็หาพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ยาก บางที่ได้จ้างศรัทธาเจ้าบ้านไปนอนเฝ้าวัดเฝ้าพระเจ้าก็มีนะ เนี่ย มันเขียม มันของบะเขียมหายากก็จริงอะเนาะเราลองพิจารณากันดูว่าของบะเขียมหายาก หายากก็เนี่ยเวลามีตู้เจ้ามาบางบ้านบางตีนี่ ปากันไล่ตู้เจ้าพ่อง มีแล้วก็เก็บสตางค์กัน ปากันจ้างกันนอนวัดไผ่เฝ้าก็ปั๊บนะ พอถึงวันศีลวันธรรมมาก็ เนี่ยได <coughs> ไปนิมนต์ที่อื่นมา มันก็มาเต็มใจ มันก็เหมือนที่เปิ้นอยู่ประจำฮื้อ เนี่ยเพราะฉะนั้น บางที่บางต่างมันเหมือนกัน ลักษณะภูมิประเทศแต่แต่ละบ้านแต่ละที่มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางที่นี่อยู่บนเขาบนดอยบางที่อยู่ในถิ่นที่คนบ่สามารถที่สัญจรขึ้นไปร่วมทำบุญสะดวกได้มันก็อยู่ลำบากขนาดเปิ้นอยู่ลำบากแล้วนะ ถ้าทาเจ้าบ้านก็ยังหลู่ขี้กันอยู่เนี่ย <coughs> เพราะฉะนั้นอันเนี้ย อันเนี้ย มันเป็นสิ่งสำคัญ บางเตื้อเนี่ยบ่ถูกใจ บ่ถูกใจผู้นำบ่ถูกใจผู้ดูแล หาวัดวาศาสนา หาเรื่องขี้กันเนี่ยเพราะนั้นนี่ล่ะ มันก็ ขิงก็ลาข่าก็แรงว่าภัยกำได้ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไว้ ถ้าเฮา หามาช่วยกัน รักษาไว้ ต่อไป วัดก็จะมองมองก็จะห่างหนทางเลื่อนนะงอก ตามคำทำนายเปิ้นว่านะวัดจะมองมองจะห่างได้กะ <coughs> ดำล่ามมีพายุละอยู่เมินเนี่ย โอ้เปิ้นไปอยู่ บัดได้กี่เดือนน่ะ นิมนต์มาก่อนเข้าภาษาออกภาษาไล่เปิ้นไปละ งั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องช่วยกันรักษา พระศาสนามันเป็นแต่คนในนะมันไม่ใช่เป็นแต่คนนอกมันใช่เป็นแต่ฝรั่งอังกฤษมันใช่เป็นแต่ไผ เป็นแต่คนในที่หูที่หัน เนี่ยมันถึงคีกันได้แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเฮาถึงวันก็เหมือนกัน บางเตื้ออิจฉาริษยากันว่ากันว่าองค์นั้นองค์นี้เอาลาภสักการะเข้าสู่ตัวเก่า อันนี้มันใจนิสัยเฮาเนอะเฮานี่มันเคยไปว่าไปเนี่ยอย่างไผอยู่เฮาไป คนเฮาถ้ามันมีดีกับตัวมันก็ต้อง สร้างได้แปลงได้ ไม่ใช่ว่าไปว่าฮื้อกัน อ่าว่าฮื้อกันมันเกิดประโยชน์มันเกิดประโยชน์นะอย่างเนาะถ้าอิจฉากันเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะถึงวันนี้นะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า คนในนั้นนะ ถ้าคีกันนะเน็ต เน็ตอันนี้เราต้องอู้เลยว่าเน็ตคนในเหมือนกันนะคีกัน เพราะฉะนั้นนี่ล่ะเราในฐานะที่ เป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็ต้องช่วยกันทำนุบำรุง พระพุทธศาสนาให้การกุ่งรุ่งเรืองไป อันไหนที่เราช่วยกัน อ่าทำนุบำรุงรักษาได้ก็ช่วยกัน เพราะฉะนั้นต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาช่วยกันไป อ่าวัดกับบ้านถ้าขาดกันก็บรรลัยต่างอวยชัยช่วยกันทั้งสองทางก็ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันถ้าเราช่วยกันนี่มันม่วนดูไปวัดที่ไหนมันมีตู้เจ้ามองศรัทธาก็เข้าวัดเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้นะสำคัญวัดใดที่เปิ่นพัฒนา อ่าเปิ่นนี่ ตู้เจ้าเปิ่นบริหารดีเอาล่ะอังคนไอ้หมู่หัวหมอเอาละเริ่มขี้ครับ เอาสตางค์ไหนมาล้ำมาเหลือมาบูรณะมาแปลงวัดมาเข้าวัดสักเตี่ยเอาไหนมาเนี่ยบางพ่องไข่หูไข่ควักไข่ขี้ เอาขี้เปิ้นอยู่ม่วนไปแฮมเนี่ย เพราะนั้นนี่นะมันเป็นสิ่งสำคัญ บางที่บางทางเปิ้นทำมันดีอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้เปิ้นทำไป <coughs> เพราะนี่เขาต้องหันใจกัน หันใจกันกลัวที่เปิ้นจะเซาะกลัวที่เปิ้นจะหามาได้กลัวที่คนจะศรัทธาเนี่ยมันจริงง่ายๆนะ กลัวที่คนจะเอาสตางค์มาให้สร้างมาแปลงวัดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้เฮานี่ อย่างเฮาเนี่ยเฮาผ่านมาเฮาฮู้ กลัวที่เปิ้นไผที่จะศรัทธาได้ที่เอาเงินฮื้อมาแปลงมาสร้างได้ เพราะมันใจศรัทธากรรมการนะเพราะมันใจศรัทธาคนที่ดูแลวัดนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตู้เจ้านะถ้าเปิ้นอู้เก่งเปิ้นหาเงินเก่ง วัดนั่นก็เจริญรุ่งเรืองอันเนี้ยอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญ ที่เฮาท่านทั้งหลายควรตระหนัก ในฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา วันใดวันหนึ่ง หากว่า ทั้งสองอย่างนี้ถ้าไปด้วยกันไม่ได้มันก็ทำให้เกิดความเศร้าหมอง บ้านก็หมองวัดก็หมองเนี่ยอย่างเฮาอู้อะล่ำลาจ้างกันเฝ้าวัดนอนเฝ้าวัดนะ อันนี้ละ <laughs> มันเป๋นสิ่งตี้บ่ควรจะเกิดขึ้นในทางพระพุทธศาสนา ใผไปนอนวัดปรับเน่อ อย่า เอาล่ะ พอจะกลัวโดนปรับก็ได้จ้างคนไปนอนแตนละ มันก็บ่เกิดประโยชน์นะ เมื่อค่ำเมื่อคืนคำว่าถ้าขโมยมันจะเข้าไปลักไปขี้ครัว มันถึงเอาได้หมดอะ ไปนอนเฝ้าก็นอนได้อะ ถ้าเถอะ ถ้ามันจะเอามานะ <laughs> อันนี้ล่ะ <laughs> เฮาอู้กั๋นว่า มันเป๋นเรื่องตี้เฮาประสบการณ์ของแต่ละพื้นที่ตี้เฮาปะประสบมานี่เอามาอู้หื้อมาจ๋าหื้อกั๋นฟัง เพราะนั้นพระภัยของพระพุทธศาสนานั้นมีทุกรูปแบบ มาทุกรูปแบบ เพราะนั้นเฮาก็ต้องช่วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋าสอดส่องดูแลหาพระศาสนาของเฮาตวย เอาละ วันนี้อู้จ๋ากั๋นเรื่องพระศาสนา เอาหมอกปอให้ปอดี ก็เลยถือโอกาสนี้บอกมายังท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน เฮาเก๊าลานหนานหลวงจะได้ยื่นโยงองค์การไหว้ครูบูรพาจารย์ วันพัดที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะนั้นใครจะมาร่วมงานก็สามารถร่วมได้เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด สอง สอง แปด สาม แปด เพิ่มที่ ไอ ดี นะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด สอง สอง แปด สาม แปด ภายใครเป็นเจ้าภาพบายสีหนึ่งชุด ชุดละ สามพัน บาท บายสีเทพ บายสีพรหม บายสีต่อ มีหันหมดละ ชุน สามพัน หัวหมู สี่หัว หัวละ เจ็ดร้อย ไก่ต้ม สี่ตัว ไก่ปิ้ง สองตัว ตัวละ สามร้อย ใครเป็นเจ้าภาพก็ได้ ป๋า สองตัว ตัวละ สามร้อย เหล้าบุหรี่เลี้ยงครู อันนี้ตามกำลังศรัทธา น้ำหวาน น้ำแดง น้ำเขียว อันนี้ชุดละ ห้าร้อย ดอกไม้ปูจาครู หนึ่งชุด อ่า ชุดละพันห้า ผลไม้ หกชุด ชุดละ ห้าร้อย อ่า ของหวาน หนึ่งชุด ชุดละ ห้าร้อย อันนี้กำหนดไว้เผื่อมีคนจะมาช่วย มาให้ มาหอมกันในงานไหว้สาบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์ของเก๊าลานหนานหลวง อันเป็นครูเก๊าครูปลายครูตายครูยัง อ่า ที่ได้ฮือสติปัญญาปัญญาได้รำลึกนึกถึงเดือนเก้ามาถึงแล้ว ก็ทำตามฮีตตามห้อยของเฮา บ่ฮื้อมันลบลายหายสูญไป อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบ ให้พอมีกำลังจะช่วยกัน หากก็สุดแล้วแต่ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการเข้าห้ามกำว่าเก้า เพราะนั้นอันเนี้ยต้องช่วยกันรักษาไว้ อ่า อย่างประเพณีเดือนเก้านี่บ้านเฮาเรื่องผี ผีปู่ย่า ผีเสื้อห้อย ผีหัวฝาย อ่า ผีเสื้อห้วยนี่ฮื้อต้นน้ำลำธารที่เฮามาเลี้ยงมาใจน้ำประปาหมู่บ้าน เลี้ยงผีเจ้าตี้เลี้ยงผีปู่ย่าเนี่ยเลี้ยงผีป่าผีดงเนี่ยบ้านเฮาเรื่องประเพณีเดือนเก้าเนี่ยเริ่มจะเลี้ยงกันละผีเจ้าตี้ผีต่งผีนาเริ่มเลี้ยงกันอันนี้เฮาก็เลี้ยงครูอันมีครูเก้าครูปลายครูตายครูยังวันที่สิบห้าเป็นวันพัดอ่าวันพฤหัสที่สิบห้ามิถุนายนที่ถึงนี้อ่าใครจะให้จะห้อมอย่างก็ได้ตามกำลังศรัทธาใครจะมาร่วมเข้าทำพิธีก็ได้ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด สอง สอง แปด สาม แปดนะเนอะพัฒมาแจมโล เอฟ ซี รายงานตัวแล้วเจ้าบางวันนี้ฟังอยู่เมืองน่านเพื่อนเจ้าโอ้ยินดีจะนักเนอะแมลงนี่ฝนก็ตกมาหน่อยตกแล้วก็ฮ้อนอวมธนัดทิพแสนวังชิ้นฝนตกครับเมืองแป้เนาะโอ้เมืองแป้ฝนตกสันวานจันแก่นไว้สาเจ้าสุธิมันแอนปัญญาสาธุสาธุเจ้าทาริศ อ่าสุ กันทะสุกันทะสาธุครับยินดีเนอะยินดีทุกคนทุกท่านยินดี อ่าทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการข้าวห้ำกำบะเก่าวันนี้เวลาไล่หลังมาละวันนี้ก็คงจะมีโอกาสได้เปิดทื่อโทร หากัน ก็ภายจะให้จะห้อมอย่างไหวสาครูบาอาจารย์ก็สามารถให้ห้อมได้ แล้วก็ <coughs> เฮาก้อยมาอู้มาจ่ามาปะกันใหม่ในวันต่อไปธีรวัฒน์หัตทันไหวสาครับมาฮื้อกำลังใจครับสาธุสาธุยินดีจะนักเนอะ วันนี้เวลาหมด หมดเวลาแล้วท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านจำเป็นได้นำรายการจากลาท่านผู้ฟังผู้เป็นที่ฮักทั้งหลายไปก่อน ก่อนจากกันวันนี้กำบะเก่าเอามาเป็นคติสอนใจ เอากำบะเก่ามาเป็นคติสอนใจโอ้พี่ไอ้สุรพลบุษวรรณไหวสาครับยินดีจะนักเนอะ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านนำรายการจากลาท่านผู้ฟังผู้เป็นที่ฮักทั้งหลายไปก่อน ก่อนจากกันวันนี้กำบะเก่าเป็นคติสอนใจฝนบ่ตก บ่ดีไปไว้ใจดาว มีลูกสาวบ่ดีไปไว้ใจมันสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขเหมือนกันจู้ผู้จู้คนเน้อ